Go eat chill.
กินเที่ยว
ชิลไปเรื่อย
ทุกคนทุกคนวันนี้เราจะพากันมาเที่ยวที่นครสวรรค์ ดูสิไม่เหมือนญี่ปุ่นตรงไหนเอาปากกามาวงเอ้ยไม่ใช่แล้ว ที่นี่คือ Neko Taiyaki เรียกว่ายกญี่ปุ่นมาไว้ที่นครสวรรค์กันเลย ชาวปากน้ำโพต้องรีบแวะมาเลยนะ อยู่ตรงมหาเทพซิตี้ มีทั้งไทยากิแบบไม่มีไส้ ช็อกโกแลต ข้าวโพด เผือกบลูเบอร์รี่มันหมกถั่วแดงมัทฉะกาแฟชีสแฮมชีสฮอกไกโด และที่สำคัญนะ มีเครื่องดื่มอย่างมัทฉะลาเต้ ใช้มัทฉะชั้นดีด้วยนะ แล้วก็มีมัทฉะโคโค่ ใช้มัทฉะผสมกับมะพร้าว บอกเลยว่าแหลมมาก แล้วก็มีมัทฉะถั่วแดงด้วย แต่ที่ปังที่สุดก็คือไทยากินี่เอง ดูความชั้นโคซองของเขาสิ เลิศเวอร์ ขนาดไม่มีไส้ยังอร่อยขนาดนี้ใส่ไส้จะอร่อยขนาดไหน รีบมาชิมเลยที่ Neko Taiyaki และโดนัทญี่ปุ่นเร็วๆนี้มากันเลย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 สปอนเซอร์เข้าได้นะจ๊ะ ตรงนี้ตรงนี้เลยบ๊ายบาย